พระเจ้าวังทรงสั่งความและตามอาญา องค์ราชารูปร่างทอง มีแต่ความมองสี มีความเชื่อในพระทัย ว่าคุณครังไม่ซื่อตรงกับธานีตั้งนครไพศาลี เพราะเรื่องนี้มันยังยาก องค์ราชาแสงสุวรรณ พระองค์มีความเชื่อมั่นในพระทัยว่าขุนคลังจะต้องไม่ซื่อต่อราชบัลลังก์นครไผ่สาลี มันเป็นไปไม่ได้ที่ขุนคลังไม่มีส่วนรู้เห็นในการสูญหายของสร้อยพระศอเส้นนั้น แล้วก็ในลักษณะเดียวกันครับ ขุนคลังมีความรู้สึกว่าองค์ราชาจะต้องเจตนาร้ายต่อท่านเสียแล้ว ท่านมีความมั่นใจและไม่มีใครจะรู้ตัวของขุนคลังดีเท่ากับตัวขุนคลังเอง จึงมีความคิดปักใจขึ้นมาว่า องค์ราชาแสงสุวรรณจะต้องมีประสงค์ร้าย ในที่สุดความอาฆาตพยาบาทมันได้เกิดขึ้น ขุนคลังขืนอยู่ในนครอีก2 อาทิตย์ถ้าไม่สามารถติดตามหาสร้อยพระศอเส้นนั้นได้ นั่นก็หมายถึงว่าจบชีวิตด้วยอาญาแผ่นดิน และขุนคลังก็ไม่สามารถที่จะไปติดตามที่ไหน และขุนคลังก็ไม่สามารถที่จะไปติดตามที่ไหน คืนวันหนึ่ง ขุนคลังได้หลบหนีจากนครไผ่สาลี แต่การหนีออกจากนครในคืนนั้น นอกจากจะหนีความผิดตามอาญาแผ่นดินแล้ว ขุนคลังยังได้เปลี่ยนตัวบุตรชายตนเอง ซึ่งมีอายุประมาณสัก5 เดือน ได้นำเอาราชโอรสขององค์ราชาแสงสุวรรณพระแม่เจ้าจันวดีติดตัวไปด้วย เรื่องนี้มันคงจะไม่เป็นความลับแต่ใครแหละครับที่จะกล้าไปกราบทูลปล่อยเลยตามเลย บัดนี้บุตรขุนคลังอยู่ในนามของราชโอรส ราชโอรสได้ถูกนำพาไปโดยขุนคลัง ขุนคลังจะไปที่ไหนไปเพื่ออะไรทำไมต้องนำราชโอรสไปด้วยพี่น้องครับต้นบุญหน่อบาปมันเริ่มปรากฏแล้วครับท่าน เรามาดูความเจริญงอกงามของสิ่งนี้ต่อไปเลยครับท่านว่ามันเป็นขึ้นมาเพื่ออะไร โอกาสนี้กระผมจะขอนำมิตรรักนักชม มาสู่ดินแดนของพระมหานคร โครนบ นี่คือเจ้าชายเด็ดศักดิ์ เจ้าชายเด็ดศักดิ์เป็นพระกุมารของนครโครนบ พระองค์ต้องสูญเสียพระราชบิดาพระราชมารดาไปทั้งสองพระองค์ การสูญเสียนั้น พระราชบิดาและพระราชมารดาถูกปลงพระชนชีพ ในห้องบรรทมเวลาล่วงเลยมาแล้ว3 เดือน ยังไม่สามารถจับตัวผู้ร้ายได้ วันนี้เจ้าชายเด็ดศักดิ์ได้นำความอัดอั้นตันพระทัยเหล่านั้น มาสนทนากับบุคคลใกล้ชิดคือนุ้ยและเท่ง พระองค์จะรับสั่งสนทนาหารือว่าอย่างไรติดตามมาเลยครับท่าน โลกเราหมุนวนชีวิตคนวินาคาวนตามโลก เงาทุกข์กับซอกยอมวนเวียน ที่มันมาเปลี่ยนแปรผัน เรามีลมง่ายใจเลยอยู่ไปวันๆเหตุสำคัญที่เกิดมาแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็ด้วยชนกหรือชนนี ตอนนั้นท่านมาสิ้นซึ่งชีวิต ด้วยจะนอกหรือจนนี้ตันมาสิ้นชีวิต แต่คนกระทำผิดเราไม่รู้ ว่าเป็นผู้ไหน จนตามเดือนแล้วปาดผ่อนไม่รู้กิจของใครกิจแล้วนักใจ ทุกเวลาหน่วยนานาตน นี่หนุ่ยครับเท่งครับ ชีวิตผมอยู่ไปวันๆนี่ นุ้ยกับเท่งเป็นผู้ใกล้ชิดย่อมจะเข้าใจว่าเด็ดศักดิ์มันอยู่ไปวันๆเป็นยังไง ครับโดยกล่าวโดยกระหม่อมข้อเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายนู่นุยจึงเป็น ผู้รับใช้ใกล้ชิด เห็นใจ ที่พระองค์ได้ทรงตั้งปฏิญาณตนว่าถ้าจับตัวบุคคลที่ใจลงไปจนชีพม่อมพ่อม่อมแม่ทั้งสองไม่ได้จะไม่ยอมออกจากจุด ขององค์ชายหรือพระกุมารแน่นอนเลยเราจะขอสิ้นชีวิตอยู่ในชุดของเจ้าชาย จะไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกแล้ว นี่ไงเตงคนเราเวลามันถูกชี้ก็ปะนั้นเนาะ กูเตงแล้วอัน รบกับเมีย ถึงซอย ถึงกูประท้วงกูว่าถ้าเมียไม่คืนดีกูไม่ยอมกินข้าว กูอดข้าวป้อมลงป้อมลง9 เดือนแล้วเมียยังไม่ดีกับกูกูไม่กินนี่9 เดือนมึงอดข้าวไม่กิน9 เดือนมึงไม่กินนี่ถ้าเมียไม่ดีกูไม่กินนี่ ทำใจแค้นปลือกูไม่กินนี่ แล้ว9 เดือนไม่กินข้าวแล้วมึงโยปลือไม่ตายกูกินนมจีนอยู่เลยออมได้ ห้ามได้กินนมจีนนะ แต่ต้องลงเมียดีไหมไม่ เนี่ยยังโกรธ มันว่ากันยังกินนมจีนอย่างนี้กูอดตั้งข้าวอดตั้งนมจีนกูไม่กิน4 เดือน จะได้ไม่ตายกูกินก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่ใช่พันนั้นนะหนูข้าดีเจ้าชายเด็ดสักพระองค์ไม่ยอมออกจากจุดพระกุมารคือว่าวันที่ม่อมพอตอดเทพม่อมแม่ปินประกาศสิ้นพระชนชีพในห้องบรรทมนั้นพระองค์ก็ได้อยู่ในจุดของพระกุมารแน่นอนนะ ข้าอยู่ในชุดนี้หนุ่ย คราวนี้ไปถามใครบุคคลไหนที่เขามี หน้าที่เกี่ยวข้อง ว่าพอจะรู้ไหมว่าตัวฆาตกรนี่มันอุกอาจเข้าไปถึงห้องบรรทม นี่แม้แต่องค์ราชาองค์ราชินีในพระมหานครโครนกก็ยังไม่ปลอดภัยอย่างนี้ แล้วเราจะอยู่กันได้ยังไงยายนุ้ย จนเดี๋ยวนี้ยังจับตัวฆาตกรไม่ได้ถามใครๆก็เฉย นั่นเลยมันลำบากเลยนะ เราถามคนอื่นเขาก็พอบอกไม่รู้ก็ว่าเลยมันจับมือคนดุมยาก คราวนี้ผมอยากจะปรึกษากับนุ้ยเลยเท่ง ฮะ นุ้ยกับเท่งพอจะสงสัยหรือพอจะรู้หรือพอจะคิดระแวงใครบ้าง นี่เราพูดกันในสามชีวิต พอจะได้เป็นบันไดขั้นแรก นุ้ยรู้ไหมว่าคนที่ทำลายปลงพระชนชีพเด็ดพ่อเด็ดแม่นั้นคือใครมันทำเพื่ออะไร ผมรู้ครับนุ้ยรู้เหรอนุ้ยรู้นะครับครับผมรู้ครับเดี๋ยวไอ้นุ้ยเดี๋ยว อย่าเถียวย่อยก็ไปท้าไอ้นี่มันรถแทรกเตอร์นั่นมึงอย่ารุ่นตกจ้ะ กูไม่แต่งตื้อรู้กูรู้ถ้ารู้นุ้ยพูดเลยนุ้ยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นข้านี้และได้เรื่อง มึงอย่าย่อยในสิ่งที่เราไม่รู้ นี่บทเรียนนี้มึงน่าจำบทคนทิ้งแล้วที่ในวัดเกือกก็ชุน พอเกือกก็ชุนปั๊บเขาว่าเกือกมึงว่ามึงจับรองเองเกือกนี้ไปใน3 วันได้ลบ เสร็จแล้วมึงเสือบไม่ได้ต้องเสียเกือกเองขู่นึงปน เผื่อว่ามันได้เย้ย ต้นตีจ้องหัวเขาชุน ให้หนุ่ยว่าหัวนี่ไม่ปลื้มไม่ต้องห่วงกันแต่ว่ามาถึงผมเนี่ยต้องได้ลบมึงทำเป็นบุคคลเดียวว่าจะต้องมีความกว้างห้าหัวชูนายเขา สามารถติดเสิร์ฟไม่ได้ผ่อนหัวตัวนึงชูนเที่ยวหัวเองมึง ข้านี่ไอ้นี่ไอ้หนุ่ยแต่มึงย่อยขึ้นมานี่ถ้ามึงอ้าตัวบุคคลที่เป็นคนทำความผิดไม่ได้ข้านี่มึงเองเลยหนุ่ยแต่ก็ไอ้ชิ้นคอเดียวนะ มึงคิด เข้าใจไหม แต่ก็ถ้าเขาชิ้นคอมึงตายลง ไม่เกี่ยวกูตายกันนี่ก็ชีวิตรอดนี่หาละ ถ้าหนุ่ยรู้แท่งไม่ต้องไปสนใจคนเรานี่เขามีความสามารถใดก็พูด ผมเชื่อว่าหนุ่ยจะต้องรู้มันมาอย่างนั้นหนุ่ยไม่กล้ายืนยันข้านี่เลยมัดลงบนมึงแล้วหนุ่ยรู้แน่นะครับผมรู้ครับพูดเลยหนุ่ยผมจะปกป้องความปลอดภัยให้หนุ่ยบุคคลนั้นมันเป็นใครทำไมมันอาถรรพ์ถึงขนาดนั้น หนุ่ยคงจะรู้แล้วใช่ไหมหนุ่ยรู้อยู่ตอนนี้รู้อยู่ตอนนี้ครับเอาและเดินหน้าและ เรื่องไอ้หนุ่ยเรื่องไอ้ยอมต้อยลั่งไม้พุทธยอมกล้าแต่เรื่องไอ้ยืดไม่ยืดแหละ ไอ้หนุ่ย คนเรานี่มึงจำไว้จริง สิ่งที่เราไม่รู้จริงเราอย่าแบ่งกัน แล้วกูเรื่องอ้างไอ้นู่นหนุ่ยให้เป็นพยานนี่เจ้าใจครับ ทำไมเท่งฮะเขาบอกว่าเขารู้นี่ ผมเข้าใจว่าไอ้หนุ่ยมันคงจะพูดเผื่อประสงค์อื่น เพราะเรื่องการขึ้นโรงขึ้นศาลไอ้หนุ่ยนี่มาแข็ง ท่านวันก้อนกูเผื่อนเอาหัวไปเสียไอ้หนุ่ยเอ็น อ้างไปเป็นพยานก็ไอ้โจทย์โต๊ะสักสามทีจำเลยลุดพลุด มึงง่ายการปลือ พ่อพยานพ่อทนายถามว่าพยานโจทย์เห็นแน่เหรอว่าจำเลยผู้นี้จูงงัวของโจทย์ไปมึงตอบเปลือเห็นแน่ ตอนนั้นเวลาสักเท่าไหร่
เวลาที่ตอนจำเลยผู้นี้จูงวัวผมเห็นแน่เพราะมันมุ้งมิง
หาแล้วล่ะไอ้มุงมิงนี่แหละพล ไอ้ไรมุงมิง
มันดีขำนี่แหละมันจูงไป แต่นายถ้ามานายหนูนุ้ยเห็นแน่นะเห็นแน่ว่าจำเลยผู้นี้จูงวัวเวลาเท่าไรกว่าเวลามุ้งมิง
เวลามุงมิง มุงมิงมันคืออะไรอะเท่งหาละเรื่อง มุงมิงอะไรไรมึง
คือมันดีขำวันเย็น
ในป่าจ้ากฎหมายไอ้หนุ่ยมันต้องจัดว่า4 นาฬิกา 5 นาฬิกา 5:30 6 นาฬิกา 6:30คดีมุงมิงมึงกันป่าดอย ไอ้คำว่ามุงมิงกันป่าดอย
ว่ามันดีขำ
ตีห้าก็มันดีคำ ตี 5:30ไอ้คำตีออกคดีนึ่งจัวโบงห้างกันนั้นมันทำให้การเกิดเหตุการณ์ได้เต่าดอย เท่านั้นยังไม่พอครับบอกก็ถ้าว่าเห็นแน่นายนุ้ยเห็นแน่ครับ วันมุงมิง
เห็นชัดเหรอ
ว่าจำเลยผู้นี้จูงวัวนายหนูนุ้ยเห็นชัดมึงว่าหรือคำนั้น
เห็นมันชัดพอจำได้แต่มันไม่ชัดเท่าใดเพราะมันวงแวง
ตกมาจ้องวงเวงนั้นเลยพร
มันวงแวง
อะไรอะเท่งวงแวง เหลือแต่ว่าไปแลกกำกำนี่ตลอดไม่อะไรแล้วเรานี่เด็กมึงแลกกำกำมันวงแวง มันปั่นเปลือวงแวง
มันไม่จัดแล้ว
แต่ก็ต้าบอกว่าที่ได้มึงบอกหรือ นายหนูนุ้ยเห็นว่าจำเลยผู้นี้จูงวัวเมื่อตอนมุ้งมิ้งแต่ก็ไม่ชัดพอจะจำผู้ร้ายได้เพราะวงแวง นายหนูนุ้ยจำวัวได้ไหมเพราะวัวตัวมันใหญ่ จำได้ไหม
จำได้ครับแต่ว่ามันไม่แม่น
ทำไมถึงไม่แม่น
เพราะวัวติดหลุด
ผ่อนตรงนั้นเลยยึดแม่มเลยติดแล้วมันลุดเผลือกันแล้ว ติดลุดเผลือ
คือมันเอากลอนตานั้นลุดตาแต่กูแลไม่ออกว่าจี้ดำเบอร์จี้นินเหนือหลังตาเพราะมันติดลุด
ไม่ติดเลยลุดเผลือ
ลุดแต่ในหน้านั้นลุดนั่น
โกลนนั่น แต่ไม่ได้อยากโกลนกูอยากลุดโยกไอ้จับเท้า แค่นี้นี่แหละมึงจำไว้นะหันเหลืองกูว่าหัวชุดปลนนะจรัสศาลบอกว่ารับฟังไม่ได้คำให้การของพยานฝ่ายโจทก์รู้สึกมันเลอะเลือนเป็นภาษาที่ไม่มีในกฎหมายมุ้งมิงวงเวงและติดหลุด
ผ่อนกู ผ่อนเลย
เปลือ ออกมาตึ้งจำเลยมาตึ้งหลูบหน้ากูตีมาอย่าปล้ำเลยตีล่างตึ้งอีเป็นพยานเป็นขึ้นศาลก็ไม่หนา
แล้วก็ไอ้แต่คนหลักหัวมึงโลกูนี่ตัวพี่แล้วกูมันก็แล้วแต่กูไม่ให้มันแม่หมางกูนั่นไง
ไม่แต่นุ้ยรู้หรือเห็นเหตุการณ์นี้ไม่ต้องกลัวนุ้ยฉันจะเป็นคนปกป้อง เราจะได้กราบทูลไปถึงผู้สำเร็จราชการเราจะได้กราบทูลไปถึงคณะกรรมการผู้มีอำนาจกฎหมายอยู่เต็มว่านุ้ยได้รู้ได้เห็นบุคคลที่เข้าไปทำการปลงพระชนชีพเด็ดพ่อเด็ดแม่ นุ้ยเห็นชัด
เห็นชัดครับ
รู้
รู้ครับ
นุ้ยรู้แล้วยังว่าอาวุธที่พวกฆาตกรมันใช้คืออะไร
ผมไม่ทราบครับไอ้นั่นผมไม่ได้รู้
ผมจะบอกให้นุ้ยเข้าใจเดี๋ยวก่อนเผื่อก็ถามอย่างเท่งว่า ผู้ร้ายนั้นได้ใช้พระแสงขัน นะจำไว้นะนุ้ย
ครับ
ได้ใช้พระแสงขันแล้วก็แทงทะลวงพระฤทัยของเสด็จพ่อน่ะทะลุ พระฤทัยทะลุและพระสองของเสด็จแม่นั้นขาดแสดงว่าผู้ร้ายจะต้องมีอย่างน้อย3 คน กูว่าตายอ่ะดันนี้ อันจำได้หรือไม่ว่าอาวุธคืออะไร
พระแสงขัน
พระแสงขันนั้นปันเปลือ แต่ว่ามึงรู้จักพระแสงขัน
พระแสงขันนั้นมันไกลๆโลกพุทธาแต่มันเรียกว่าฮัลลา
ฮัลลา
ก็ใช่ บ้านเราเยอะก็เล็บยิ้วขัวแล้ว เฮ้ยอย่าว่าอย่าว่าด้วย
อะไรนะพี่เท่ง ไอ้นุ้ยว่าพระแสงขันนั้นเมื่อโลกพุทธาวะไม่ใช่ผลไม้นี่พระแสงขันที่เราถืออยู่นี่นี่แหละพระแสงขันมันมีคมสองด้านแล้วมันมีปลายแหลมเป็นอาวุธที่น่ากลัว
นั่นแหละพระแสงขัน
แต่มันแทงได้
ไอ้นี่ก็มันแตงปลาเล็บยิวปลาแสงขันน่ะมันเกี่ยวก็ได้ที่ขัวยา แล้วมึงรู้แล้วว่าปลาหรือเต้ยตะลูนั่นคืออะไร ปลาหรือเต้ย
เออ
นี่เจ๋งจวนแล้วไงกูกวนอย่างกูกวนอยู่แล้ว
หาละ นุ้ยพูดมาเลยดีกว่าว่านุ้ยรู้ว่าใครพูดมาดินุ้ย พูดมาดิผมจะจัดการให้ทุกอย่างเดี๋ยวเราจะไปกราบทูลผู้สำเร็จราชการ คนที่ทำให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ถึงแก่พระชนชีพคือใครนุ้ยพูดมาสิ พูดไปเลย
คือปณีกับเจ้าชายที่เคารพกับแน่นอนที่สุดผมก็ยืนยันนอนยันหนังยันตีลังกายัน ว่าบุคคลที่ทำให้ม่อมพ่อม่อมแม่ของพระองค์สิ้นพระชนชีพนั้นจะต้องเป็นใครนุ้ย
เป็นใครอ่ะ เป็นใครต้องเป็นคนครับ เป็นคนเด็ดขาด จะชื่ออะไรอ่ะนุ้ยคนนั้นน่ะเจอเพื่อ
ชื่อของมังแหละ ไอ้เอิญชื่อมาเลย ไอ้นุ่มจีนบอกก็จานนำแกงในเส้นว่ามึงซับกินนะ มัน
คนแมนเลยนุ้ยก็ไม่ใจคนแล้ว
คอยขนาดเลยกูเที่ยงกูดูตามันเลย
เฮ้ยกูถ้าเป็นนัวเป็นนั่นแล้วกูไม่เลี้ยงปลานเนี่ยเลย แล้วโบ๊ปลื้อนี่มูกนี่นี่ของมึงนี่ต้องยับลงมาตุงเด้ แล้วตานี่มาไว้ตุงเด้แล้วคิ้วลงตุงเด้
ก็เหมือนแหละกับดอกผมแหมม
อะไรอะนุ้ย
ล่างล่าเราเหมือนไม่ใจคนเนี่ย อ้าวร้องไห้แล้ว
เสียใจเจ๋งว่าปั๊ม
แล้วคุณหลุงนิดเดียวก็ร้องไม่ เงียบดินุ้ยไม่เอาเนี่ยโตๆแล้วไปร้องให้ทำไมขนงนะกูไม่หลึงทีหลังแต่ลึงไปแล้วกิดเบียร์เด็กไก่ วันนั้นวันนั้นไอ้เจลาด้วยหยอยกันนี่กลับเราไปบนตีนกูก็โตดลงเออแล้วเจไปแล้วแล้วเจกูเจ็บแล้วนี่เอาเจไก่นี่ หนังจ้ะ รองรักเดียวก็ได้พอให้เจ็บหนังก็ได้คุ้มได้เป๊ะ
งั้นละ เท่งคิดยังไงเท่งนี่ผมดูแล้วคุณดูว่าเป็นเรื่องตลกไปหมดเลยเท่งคือประเดี๋ยวเดียวครับเจ้าชายไม่สบายพระทัยอยู่มึงก็ไปเลย อย่าไปลั่งเลยที่ไปหนังแลลูกไปแจ้งกันลูกไป คือพันนี้กับพระองค์ที่เคารพครับนะไอเราเขาว่าโบราณว่าแล้วก็ง่ายกลายเป็นบาป ไอเราจะคิดว่าคนนู้นคนนี้เราก็ไม่มีหลักฐานแต่เหตุการณ์มันเกิดใช่จริง คราวนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่สร้างคุณงามความดีมาโดยตลอด ไม่เคยเลยที่จะให้ร้ายแก่ผู้ใดพระมหานครโคนบอยู่เย็นเป็นสุข แน่นอนเลยครับแต่ว่าคนเรานี่เขาว่าแล้วมัน รักเท้าพื้นนั่งจังเท้าพื้นเสื้อ นั่น ข้านี่บุคคลที่กล่าวกระหม่อมมีความสงสัยหรือผิดแปลกไปไม่ทราบว่าเจ้าชายจะคิดตรงกันไหม ใครอะเจ๊ ใครอะ เจ้าพญาทุรศักดิ์ เจ้าพญาทุรศักดิ์เจ้าชายตรงคิด เจ้าพญาทุรศักดิ์ใช่นับแต่เด็ดพ่อเด็ดแม่ของเราได้สิ้นพระชนชีพไปแล้วรู้สึกจะเมินเฉยในเรื่องนี้ครับแน่นอนครับนี่กล่าวกระหม่อมมีความกังวลข้านี่มึงคิดเลยนี่ เจ้าพระยาทุรศักดิ์เป็นคนใกล้ชิดต่อหม่อมพ่อที่สุด ข้านี่ข้องใกล้ชิดเรามักแลเมน
เฮ้แต่มึงพูดในพอกูกว้างได้ดิ ก็เมนของใครจิตแหละเราไปเห็นไหนเลยของจิตนั่นแหละของแหละเห็น
ไม่เห็นไหนนี่
เห็น
ตากูไอ้มึงแลข้องชิดมาเลย
ก็กูแลเห็น ของไกลกูแลเห็นนะมึงตามมาลุงควายยิกกันโยกีตัวกูไม่เห็นแมนแต่ก็ของแก่ตัวเห็น
หาได้แต่ปะนั้น ไม่มึงนับมาแลหน่อยว่าคนตามึงอย่างที่ท่าน ฮะเอาแต้บนนะแต้หลังกูไม่เอาแต่แต้บนว่าอย่างกี่ท่านถ้ามึงบอกตู้กันเนี่ยกูเป็นทาสตลอดชีวิต
ไอ้นั่นแหละโย
แค่ตาจิตแต่เพื่อนแล้ว คือนับมาแล่เลย แม่แท่งนี้จะเหลียวฉลาดครับแน่นอนครับอันนี้คนเรามันตัวเองมันไม่เห็นมึงจำไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ตัวเองพิษมาพิษไม่เพื่อนดูพิษ แต่ก็ตึงบอกว่าแรงอยู่บนหัวเองไม่เห็นแต่แมงวันบนหัวเพื่อนเห็น นี่เจ้าพญาทุรศักดิ์คนไกลจิตเตสุดน่าจะเป็นคนรู้เห็นเหตุการณ์แม่เท่งพูดตรงกับใจผมคิดเลยครับ นุ้ยคิดเห็นยังไง
จริงกับข้อนี้ผมเห็นด้วยที่สุด เห็นด้วยที่สุดแต่เงินนี้นะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เรือนกู
เรื่องเป็นยังไงอะ เรื่องพันเพลือ
คือเมียผมมันก็เป็นคนอาชีพตำนุ่มจีนขาย กันนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมา4 เดือนแล้วแต่เงยวันนี้เรียบร้อยแล้ว ปลาต้มตำน้ำแกงนุ่มจีนว่าเจ้ารุ่นทุกคืน
รุ่นไปเปลือ
รุ่นจากหม้อ ต้มไม่ว่าเจ้าสู้แล้วเมียว่าปลาไปนู่นนู่นกินเม็ดแล้วลายังแต่น้ำต้ม
แมวมึง
แมวที่มาตัวกูตุ่มวัดเม็ด เขาตอดป้าเปล่านั่นเปิดจัดผม เบียร์ไปกูจัดผมแมวไปลังตุ่มเม็ด
ปลาต้มตำน้ำแกงนุ่มจีน
ยังหาอยู่เหมือนเดิม ก็เลยเรียกประชุมกันนะมันรู้จักตีกูเรียกประชุมเม็ดทั้งครอบครัว
ค่อยดอกค่อย
โลกเก้ากู10เมีย11แม่ยาย1แม่เมีย2นี่ละแม่ยายกับแม่เมียละมึงคนเดียวกัน
นี่ไอ้หนุ่ยแต่มันได้การแต่ว่าแต่ก็ไม่เชื่อบอกได้สั้นแล้วแม่ยายกับแม่เมียว่ามันคนเดียวกัน
นั่นแหละแต่มันเบลอจ้ะ อะไรอะหนุ่ย แม่ยายกับแม่เมียคนเดียวกันนะเจ๊เบลอ
แล้วแม่เมียแล้วไม่ใช่แม่ยาย
กัดแม่เมียกับแม่ยายคนละคน
นี่มึงเรียงมาดิ
แม่ยายนั่นตวดนะกุยบอกไง
ตรวจเปลือ
แล้วแม่แต่ยายเราเรียกเปลือ ถูกแล้วแม่ของยายก็คือคุณทวด โอ้ยนุ้ย มันลุดกันแหละขาก้นตาเดียว
ฉลาดกันทั้งคู่เลย
ไอ้นุ้ยคนเรานี่ก็เอาของเพื่อนไปนานๆกับกูแพ้แล้วกูเล่นเลยจริง
เอาแล้วรวมแล้วกันเป็นจำนวน13 คน
13 คนก็ตามไปทีละคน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 ว่าเคยเป็นคนกินปลาต้มตำน้ำแกงนุ่มจีน
ตกลง
ไม่เคยรับสักคน จนกระทั่งว่าตึงลูกกูตัวทุตองเป็นตีตองส่งใจกันตามไม่พูดรำจริงเดียวนี่แม่มกู้กระรำกูกู้กระรำทุกคนกู้กระรำ
ไม่บอกว่ากินไม่กิน
ไม่พูดถ้าเราขาดกันวันนี้ต้องลูกกูตัวทุตองกินแน่เพราะมันไม่รับไม่ปฏิเสธไม่รับ
อายุตั้งเท่าเดยเลย
6 เดือนเลือแล้ว
หาช่วย แล้วไม่ได้ไปกินปลือแล้ว
พวกก็เดินไม่กินแมวไม่กินปลาตายแล้วมันบินปลือ
ก็แล้ว
ก็ตกลงเราอย่างชืบชวนกันไม่รู้
ไม่รู้เลยนุ้ย
ไม่รู้ครับ
ก็เนี่ย
เมียว่ากระจ้านที่จับเองแหละแล้วกับเตินหมดความสามารถ
เนี่ยมึงวางแผนจับคนลักปลาต้มน้ำแกงนุ่มจีน
อยู่ที่คืนวันนั้นเจอตำลีมาโลเรือ78 บาทกูจำได้ป้าปุงตัดตอนค่อยลอยอยู่ช่องควัก
จำลีอัน
จำลีอัน
พ้นปรากฏ
ว่าเราสักตีก้าวว่าเจ้าได้ผู้เสียดปุงกรึบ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  กะกรานก็ไปหาเมียว่าน้องไปแลยาคิดนะกันนี้ที่เจ้าว่ากูทำตามมันดีตองเดินดีอ้วกดีรักพอแรงแต่วันเมียช่วยกันนาบตีกูเปรี้ยเปรี้ยปอบแล้วโลกคนหลักกินปลาต้มปอบแล้วรุ่มกันตีกูทั้งเรือน ฮ่าว่ากูหลักกินปลาต้มน้ำแกงของจีน
นังกินจริงไหม
กินจริง แล้วเมียมึงรู้หรือ ใช่มากรอดเลย ยังสังเกตแล้วว่าใครขี้รั่ว แล้ววันที่มึงสอบสวนเพื่อที่จะหาผู้ร้าย กูไม่ได้ตามกูได้แหละ กูตามแต่คนอื่นเนี่ยก็ว่าแล้วของใกล้ชิดมันแลไม่เห็นครับ
นุ้ยพูดให้ข้อคิดดีเหมือนกันนะ คือคนเรามักจะมองข้ามตัวเอง